ส่วนรายงานช่วงแรกนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ โดย ซี เอ็น เอ็น เขาพูดถึงพฤติกรรมการเสพติด สาม ชนิดที่พบบ่อยค่ะ ก็คือเรื่องของการพนัน การติดเกม แล้วก็อาหารจำพวกน้ำตาลนะคะ ซึ่งอย่างหลังเนี่ยผู้บริโภคอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงทั้งโรคเบาหวานหัวใจและความดันด้วย เป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
เคท ซิซิลจาคุณแม่ลูกหกรายนี้ เป็นหนึ่งในตัวอย่างของผู้ที่มีปัญหาติดการพนันในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นประเทศที่มีอัตราผู้ติดการพนันสูงที่สุดในโลก โดยตอนอายุ สิบแปด เคทใช้เงินที่หาได้ทั้งเดือนหมดไปกับการพนันเพียงวันเดียว
Once I had that first rush on a poker machine, it just did something to my brain. Looking back now, I was just pushing money into it like I was pushing paper through a shredder.
Australians are actually the biggest gamblers in the world. We lose around eleven hundred dollars per person per year, compared to less than six hundred in the U S and less than five hundred in Canada and Britain.
ในออสเตรเลียมีเครื่องโป๊กเกอร์หรือที่คนท้องถิ่นเรียกว่า pokies อยู่ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เครื่อง โดยไม่ได้มีเฉพาะในคาสิโน แต่มีอยู่ทั่วไปตามคลับและสถานบันเทิงอื่นๆ
You're unlikely to win the jackpot, but when you do play, you do get very quick reinforcement in terms of small wins along the way that encourage you to keep betting, even though in the long run you are losing.
พอเคทแต่งงานมีครอบครัว เธอก็ยังคงไม่บอกใครเรื่องปัญหาติดการพนัน ซึ่งก็เหมือนกับคนที่มีปัญหาส่วนใหญ่ที่มักจะเก็บเป็นความลับกว่า สิบ ปีก่อนจะไปพบจิตแพทย์ ตอนนั้นเคทคิดจะจบชีวิตตัวเอง แต่ก็ยังคิดได้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ได้ สาม เดือน และหลังจากนั้นก็เข้ารับการรักษาอย่างจริงจัง
The counsellor said to me, I want you to name ten things that you like about yourself. And I just burst into tears. And it took me a week, and I still have that list.
เคทได้รับความช่วยเหลือจาก Gambling Impact Society ซึ่งให้คำปรึกษาจนเธอเลิกเล่นการพนันได้ในที่สุด และกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ โดยยังหันมาให้คำปรึกษาช่วยผู้ที่กำลังติดการพนันต่อไปด้วย รัฐบาลออสเตรเลียระบุตัวเลขความเสียหายจากปัญหาติดการพนันว่าอยู่ที่ปีละ สี่พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ โดยได้ประกาศจัดสรรงบประมาณถึงปีละ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เพื่อแก้ปัญหานี้ แต่ในขณะเดียวกัน ภาษีจากการพนันก็คิดเป็นรายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศด้วย อีกพฤติกรรมเสพติดที่ถือเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมยุคดิจิทัลก็คือการติดเกม โดยในสหรัฐอเมริกามีเยาวชนประมาณ สาม ล้านคนที่เข้าข่ายนี้ ดอกเตอร์ดักลาส เจนทิล จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐไอโอวา เป็นหนึ่งในผู้นำด้านการค้นคว้าเกี่ยวกับปัญหาติดเกมของสหรัฐ พบว่าประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เล่นเกมทุกวันนี้แสดงพฤติกรรมเสพติด
One of the things we know that is a risk factor for addiction is access. So with greater access, We're gonna see the problem, uh, probably increasing.
แต่ปัญหาการติดเกมก็เหมือนกับติดการพนัน คือแก้ไขได้ด้วยการปรับพฤติกรรม อย่างเช่นในกรณีของกริฟฟินแมทธิวอายุ สิบหก ปี ซึ่งเขาให้คุณแม่มาให้สัมภาษณ์แทน
Griffin is a very sweet, very sweet boy. He's, he's quite introverted. He is quiet. He is on the shy side.
สำหรับกริฟฟินเริ่มมีปัญหาตอนพ่อแม่หย่าร้างกัน ทำให้ซึมเศร้าและหันไปเล่นวิดีโอเกม
Sometimes parents want to know, you know, why are games so compelling to kids? What is it that is drawing them? Well, there's a theory of uh, intrinsic motivation. What is it that makes us excited to do something on our own? Uh, called self-determination theory. And basically it's an A B C of human needs. Uh, the A is autonomy, so we like to feel like we're in control. The B is belongingness. We like to feel like we're connected to other people. And the C is competence. We like to feel that we're good at what we do. Well, games are fantastic at all three of these. You know, there's nothing wrong with that initially, but over time it can start to get out of balance.
เมื่อเวลาผ่านไปพฤติกรรมติดเกมของกริฟฟินก็หนักขึ้น คือกลายเป็นคนชอบอยู่คนเดียว อยากเล่นเกมตลอดเวลาแทนที่จะใช้เวลากับครอบครัวและสังคม จนในที่สุดคุณแม่ต้องพาไปปรึกษาแพทย์
If we want to know what makes an addiction, there's not one definition that everyone agrees with, but they do share a lot of basic characteristics. First of all, it has to be something that's actually damaging your life and damaging multiple areas of your life.
กริฟฟินเข้าค่ายปรับพฤติกรรมที่พาเขาไปเดินป่าและร่วมกิจกรรมกลางแจ้งมากขึ้น โดยตัดขาดจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปเลยเป็นเวลา หก สัปดาห์ ปรากฏว่ากลับมาแล้วก็ดีขึ้น แต่ก็ยังมีความท้าทายหลายด้าน โดยเฉพาะปัญหาโรคซึมเศร้า
It is so hard because when I look back with Griffin, I was the dealer. I was, he was, Mom, there's this new game came out. My friends all have it. And I was like, sure, because he is a good kid.
เทคนิคการปรับพฤติกรรมแบบที่กริฟฟินได้รับ ปัจจุบันมีใช้ในหลายประเทศทั่วโลก โดยที่สหราชอาณาจักรโรงพยาบาลไนทิงเกลเป็นแห่งแรกที่ศึกษาเรื่องนี้ และปัจจุบันกำลังรับมือกับปัญหาคนติดอุปกรณ์สื่อสารด้วย
Gamers will vividly tell you that when they're gaming, they are so immersed that they don't see the screen, they don't feel the controller. And I think we see similar issues with smartphones. People incorporate it into their sense of body, into their image of themselves, and in a sense don't even know they're doing it at times.
ในสหราชอาณาจักรสถิติชี้ว่าวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี ใช้เวลาอยู่กับหน้าจอถึง สิบ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับปัญหาติดเทคโนโลยีมาก และแพทย์แนะนำว่าผู้ปกครองต้องจัดเวลาให้ลูก โดยเฉพาะไม่ควรให้เล่นเกม หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ซึ่งการจัดระเบียบเวลาที่เราอยู่กับเทคโนโลยีถือเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสมดุล อย่างไรก็ตาม การติดเกมและติดการพนันยังนับว่าแสดงอาการให้เห็นชัดเจนที่สังเกตได้ไม่ยาก แต่การเสพติดอาหารรสหวานบางครั้งเจ้าตัวไม่รู้เลยด้วยซ้ำ โดยผลการศึกษาในแลบพบว่าการบริโภคน้ำตาลมีปฏิกิริยาตอบสนองของสมองใกล้เคียงกับสารเสพติดอย่างโคเคน แต่สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันตรงที่ร่างกายคนเราต้องการน้ำตาลมาเป็นพลังงาน ซึ่งปัญหาก็คือเราอาจไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากำลังบริโภคน้ำตาลมากเกินขนาด
Everywhere you look, I mean, there, there's sugars. And, and again, not in the places you'd necessarily expect it. Spaghetti sauce. What, what do we find here?
Exactly right. So here we're looking at tomato sauce, and we see that a half a cup, which is one serving, has twelve grams of sugar.
This, this isn't even sweet.
สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกาแนะนำว่าสำหรับผู้หญิงควรบริโภคน้ำตาลวันละไม่เกิน หก ช้อนชา ซึ่ง หนึ่ง ช้อนชาเท่ากับ สี่ กรัม หมายถึงไม่ควรเกิน ยี่สิบสี่ กรัมต่อวัน ส่วนผู้ชายไม่ควรเกิน เก้า ช้อนชา แต่ทุกวันนี้ชาวอเมริกันบริโภคกันโดยเฉลี่ยคนละ ยี่สิบสอง ช้อนชาต่อวัน ซึ่งปัญหาก็คือความเข้าใจผิดของผู้บริโภคในการเลือกอาหาร โดยไม่อ่านฉลากแล้วคำนวณให้ถี่ถ้วน อย่างเช่นบางคนอาจเข้าใจว่าแครนเบอรี่แห้งดีต่อร่างกายเพราะมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ แต่อาจจะไม่ได้คิดเลยว่ามีน้ำตาลพอๆกับขนมหวานในปริมาณเท่าๆกัน
I just want to show you, this is actually the amount of sugar in one can of soda. It's one twelve ounce can. So you've pretty much maxed out on your sugar intake for the entire day.
น้ำตาลที่อยู่ในอาหารมีทั้งแบบธรรมชาติคือฟรุกโตสและแลคโตสอย่างเช่นในผลไม้ และแบบที่สองก็คือถูกปรุงแต่งเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติ โดยไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายเลย ปัญหาก็คือฉลากอาหารมักจะเหมารวมว่าเป็นน้ำตาล แทนที่จะบอกว่ามีแบบไหนบ้าง ซึ่งการบริโภคน้ำตาลเกินขนาดจะนำไปสู่ปัญหาน้ำหนัก โรคอ้วน เป็นอันตรายต่อหัวใจ และยังเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานด้วย และที่หนักไปกว่านั้นก็คือน้ำตาลอาจทำให้ผู้บริโภคติดได้ด้วย
It seems to induce cravings and hunger that are comparable in magnitude to those induced by addictive drugs. Does that mean it's addictive? Maybe. I think one of the telltale signs is a loss of control. So if you feel like you can't stop eating the cookies, you have to finish the whole box, you can't stop at one or two, you're obsessing about how you're gonna get your sugar fix, and you simply can't focus on anything else. You know, you have that psychological dependence, then I think it's you're probably talking about a food addiction.
กุญแจสำคัญที่ช่วยบ่งบอกถึงอาการเสพติดก็คือสัญญาณต่างๆที่ผิดปกติในพฤติกรรมของบุคคลนั้นๆ และทางออกก็คือการยอมรับและหาทางปรับเปลี่ยนให้ได้